สวัสดีค่ะ TopSib เบียน เมื่อพูดถึงธรรมชาติ เราก็มักจะนึกถึงสิ่งสวยงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้เราได้ดูกัน แต่ใครจะเชื่อล่ะคะ ว่ายังมีความมหัศจรรย์พันลึกที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องช็อกอยู่ด้วย ทั้งราเมือกสีแดงหยึกหยุยบนต้นไม้ พีระมิดน้ำแข็ง หรือแม้แต่ไข่ลาวาสีแดงเหมือนปีศาจจากนรก พิลึกกึกกือจะไม่อยากจะเชื่อแค่ไหน ไปอึ้งพร้อมกันต่อได้ในคลิปนี้เลย Star Jelly หากคุณกำลังเดินเล่นอยู่ แต่จู่ๆก็มีก้อนเยลลี่ขาวขุ่นขวางทางเดินคุณเต็มไปหมด เชื่อสิ ต้องมีคนตกใจ กรี๊ดกันออกมาบ้างแหละ เพราะนึกว่าเป็นเอเลี่ยนจอมเขมือบแบบในหนังแฟนตาซี จากรูปลักษณ์ดูยุ่นยุ่นเด้งเด้งของมัน จึงถูกเรียกชื่อเก๋ๆว่า Star Jelly แต่ที่มาที่ไปก็ชวนแปลกใจมาก เพราะมีคำสันนิษฐานมากมาย ตั้งแต่ของเสียจากเครื่องบิน ราเมือก ไปจนถึงผลพลอยได้หลังฝนดาวตก มีข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจคือ เมือกเหล่านี้เกิดจากต่อมในท่อนำไข่ของกบและคางคก ที่ผู้ล่ากินและทิ้งไว้ เมื่อสัมผัสกับน้ำหรือความชื้น ก็จะขยายตัวจนมีสภาพเหมือนเยลลี่ ถึงจะไม่มีพิษภัย แต่ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์และคนทั่วไป อึ้งกันได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ไข่ลาวาภูเขาไฟสุดแปลก สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ตัวประหลาดส่งตรงจากนรกแต่อย่างใด แต่มันคือไข่ลาวาผลพวงจากการปะทุของภูเขาไฟ อย่างเคสแรกเกิดขึ้นที่ภูเขาไฟ คีเลาเอวาในฮาวาย ถูกบันทึกภาพไว้ได้โดยช่างภาพคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ทำเอาชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น อกสั่นขวัญแขวนกันไม่น้อย แต่โชคดีที่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลจึงปลอดภัยหายห่วง และไม่ใช่แค่ที่ฮาวายนะ ไอร์แลนด์ก็มีไข่ลาวาเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดูสิคะ ไข่สีดำกลมๆรีลีค่อยๆแยกออกจากกันแล้ว เอ๋ยเหมือนปากปีศาจสุดๆไปเลย ศาสตราจารย์แมทธิวเทอร์วอลจากมหาวิทยาลัยรอยัลฮอลโลเวย์อธิบายไว้ว่ารูปไข่ที่เห็นเกิดจากการไหลของลาวาและแข็งตัวเป็นทรง แต่เนื่องจากด้านในยังคงมีความร้อนอยู่ จึงดันให้ไข่ค่อยๆแตกออกจากด้านในอย่างที่เห็นแหละค่ะ ราเมือก จะเป็นยังไงเมื่อต้นไม้ที่คุณรดน้ำพรวนดินอย่างดี วันหนึ่งกลับมีสิ่งประหลาดยืดยืดยุยยุยสีแดงที่ลำต้น เอ๋ยน่าสยองใช่ไหมคะ และไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเป็นเหยื่อรายแรก เพราะนักวิทยาศาสตร์และเกษตรกรหลายคนก็เจอเหมือนกัน โดยเล่ากันว่ามันดูคล้ายกับสิ่งมีชีวิต และมีการขยายอาณาจักรปกคลุมไปทั่วที่อยู่ของมันด้วย สบายใจได้ว่าไม่ใช่น้ำลายเอเลี่ยน แต่มันคือฟิวซิคอลล่าเมอร์ลิสมอยดิส ราเมือกที่สามารถเคลื่อนที่และเติบโตได้อย่างช้าๆ และแตกต่างจากชนิดที่กินอินทรีย์วัตถุเน่าเปื่อยอย่างสิ้นเชิง แม้ว่ามันจะไม่มีพิษภัย แต่ลองคิดเล่นๆว่าวันดีคืนดีเกิด up speed จนเคลื่อนที่และข้ามต้นไม้อย่างรวดเร็วได้แล้วก็ ตัวใครตัวเผือกนะคะทุกคน พีระมิดน้ำแข็ง ชาวเมืองโนวี อูเรงกอย ประเทศรัสเซีย ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อตื่นมาพบกับก้อนน้ำแข็งจำนวนมาก เรียงกันเป็นตับ แถมแต่ละก้อนยังมีรูปทรงคล้ายกับพีระมิดซะด้วย เฮ้ย ใครกันมาปั้นเล่นเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย มันน่าเกิน แต่ดูดีๆ ก็ไม่เหมือนฝีมือมนุษย์อยู่นะทุกคน แน่นอนว่าหลังจากภาพนี้หลุดออกไป ชาวเน็ตและนักวิทยาศาสตร์ที่เห็นเป็นต้องอึ้ง และพยายามหาสาเหตุมาดีเบตกัน แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีใครหาคำตอบ และไขปริศนานี้ได้สักที เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นคำสาปให้ทั้งเมืองตกอยู่ในความหนาวเหน็บ ไม่ได้การละ เราว่าต้องขอตัวไปเรียกเอลซ่า มาลบล้างคำสาปน้ำแข็งนี้ออกไปซะแล้ว ลูกบอลประหลาดบนต้นไม้ หากใครเป็นสายเขียว รักต้นไม้รักธรรมชาติแล้วล่ะก็ ไม่มีทางที่คุณจะไม่เคยเห็นตาไม้ หรือปมเล็กๆที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้น้อยใหญ่ แต่ถ้าเจอแบบกลมเป็นลูกบอลไซเบิ้ม ใหญ่กว่าตัวน้องหมาแบบในภาพนี้ คงต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใหญ่มากเลยนะวิ ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันล่ะ คำตอบก็คือ เมื่อต้นไม้ถูกรบกวนจากสภาพแวดล้อม ไวรัส เชื้อรา การบาดเจ็บ หรือแมลงต่างๆ มันจะสร้างสิ่งนี้ออกมาในหลายรูปแบบและขนาด เพื่อแยกส่วนที่ไม่ต้องการออกไปได้ โดยที่ต้นไม้ก็ยังเติบโตได้ตามปกติ ด้วยความแปลกของมัน ทำให้ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์นำมาทำเป็นสินค้า แถมราคาก็แพงหูตู่ จะว่าไป ถ้าเจอต้นไม้แบบนี้ที่ไทยเมื่อไร รับรองงานป่าแป้งแย่งเลขเด็ดต้องมาแน่นอน เส้นผมสีทอง เชื่อเลยว่าใครที่เป็นสาวกบาร์บี้หรือเจ้าหญิงดิสนีย์ก็คงอยากลองมีผมสีทองงดงาม น่าสัมผัสแบบนั้นอยู่บ้างใช่ไหมคะ อะอะแต่อย่าชะล่าใจไปหยิบหรือจับเชียวล่ะ มันไม่ได้นุ่มนิ่มแบบผมคน และผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ได้นำให้สัมผัสโดยตรงด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือเส้นใยแก้วภูเขาไฟที่เกิดจากหินบาซอลต์ในลาวาที่ละลาย และปะทุออกมาเป็นฝอยๆ จากน้ำพุลาวาหรือน้ำตกลาวา แล้วถูกลมพัดขึ้นไปบนอากาศปลิวไปตกอยู่ใกล้ภูเขาไฟ ต้นไม้ เสาอากาศ และที่อื่นๆ มีความอันตรายตรงที่มีความเปราะและคมมากเข้าสู่ผิวหนังหรือดวงตาได้ เพราะฉะนั้นเจออะไรขนๆสีทองๆหน่อย ก็อย่าไปจับทรงเด็ดล่ะ ขอเตือน วงแหวนหินบาซอลต์ ใครจะคิดเลยคะว่ากลางป่าเขาที่อิหร่านจะมีงานประติมากรรมขนาดใหญ่จัดโชว์ไว้ดูกันแบบฟรีๆ จะบอกว่าไม่ได้เกิดจากฝีมือคนและสิ่งมีชีวิตใดๆเลย แต่ผลงานระดับ masterpiece ชิ้นนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จนออกมาเป็นวงแหวนหินบาซอลต์ที่สวยงาม รายระดับได้สวยงามอย่างน่าพึงพอใจ ทั้งหมดเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟจากใต้เปลือกโลก และปะทุขึ้นมาเป็นลาวาที่ปกคลุมพื้นผิวบริเวณนี้ เกิดการเย็นตัวและหดตัวอย่างเร็ว จนทำให้ด้านบนของหินบาซอลต์เกิดเป็นรอยแยก และกลายร่างเป็นแท่งเหมือนเสา สามารถโค้งงอได้หลายรูปแบบ และทรงเสาก็มีหลายดีไซน์ ตั้งแต่สามเหลี่ยมไปจนถึงแปดเหลี่ยม แต่แบบหกเหลี่ยมจะพบได้บ่อยที่สุด อย่างเช่นที่ทางเดินยักษ์ในไอซ์แลนด์ยังไงล่ะ ว่าแต่ธรรมชาติไปได้โมเดลสวยๆนี้มาจากไหนกันนะ ใครรู้ช่วยบอกที ก้อนสีขาวลึกลับบนชายหาด และครั้งที่เราได้ยินข่าวว่ามีวัตถุหรือสิ่งแปลกปลอมถูกพัดพามาเกยตื้นกันที่ชายหาด แต่ไม่ว่าจะแปลกพิสดารขนาดไหน เจ้าก้อนสีขาวปริศนาย้วยๆนี้ต้องทำให้คุณตาลุกวาวแน่นอน และผู้โชคดีที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์นี้ก็คือ หญิงสาวชาวอังกฤษท่านหนึ่ง ที่กำลังจูงสุนัขเดินเล่นที่ชายหาดในเมืองคอนวอลแล้วไปพบสิ่งนี้พร้อมกับกอสาหร่ายเกาะอยู่ ด้วยความสงสัยจึงโพสต์รูปลงในโลกออนไลน์เพื่อหาคำตอบ แน่นอนว่าผู้เชี่ยวชาญที่เห็นก็งงไปตามๆกัน อีกทั้งมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์เพียบ บางก็ว่าเป็นรกปลาวาฬ อวัยวะภายในของสัตว์ทะเลบางชนิด หรือไม่ก็อาจเป็นซากบอลลูนสำหรับตรวจสภาพอากาศก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่ามันคืออะไร มาคอมเมนต์ตอบกันหน่อยสิคะ ช่องลมสุดระทึกกลางทะเลทราย คนงานในซาอุดีอาระเบียถึงกับช็อกเมื่อเจอกับพายุปริศนาพุ่งทะยานออกมาจากช่องลมในพื้นทราย โดยที่ยังหาสาเหตุใดๆไม่ได้ แม้จะช็อกกับเหตุการณ์อันน่าระทึก แต่พวกเขาก็พยายามถมทรายให้ปิดหลุมนั้นอย่างเต็มที่ แต่ไหนกลายเป็นว่ายิ่งถมยิ่งโยนของลงไปในหลุมเท่าไร มันก็พุ่งขึ้นมา ด้านของจนปลิวหายไปเลย จนมีคนออกมาเผยสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ว่าเกิดจากอุณหภูมิและความดันของอากาศแถวนั้นทำปฏิกิริยากัน และความหนาแน่นของอากาศที่สูงกว่า จะเดินทางไปยังที่ที่มีความหนาแน่นต่ำกว่า ก็เลยเกิดเป็นเอฟเฟกต์น่าทึ่งอย่างที่เห็น ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบหนีแล้ว เดี๋ยวโดนเป่าจนกระเด็นจะแย่เอาได้เด้อ แสงสีชมพูปริศนาบนท้องฟ้าออสเตรเลีย ทำเอาชาวเมืองมินดูราในออสเตรเลียถึงกับยกมือทาบอกด้วยความตกใจกันแทบไม่ทัน เมื่อพบกับแสงสีชมพูประหลาดส่องแสงแยงตาไปทั่วเมือง แถมยังมีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนส่องมาจากพื้นดินขึ้นท้องฟ้าอีกด้วย ทำเอาหลายคนพากันลือไปว่าอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวบุกโลกกันเลยทีเดียว แต่แล้วก็มีบริษัทเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แห่งหนึ่งได้ออกมาแถลงการว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติใดๆ มันคือแสงสีแดงที่ใช้เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นสมุนไพรต่างหากและปกติพวกเขาจะเอาม่านลงเพื่อกันแสงออก แต่เผอิญวันนี้วันดีเลยลืมปิดม่านซะอย่างนั้น เอาเป็นว่าเขาเคลมมาขนาดนี้ หายสงสัยกันได้แล้วนะทุกคน ฝูงแกะวงกลม ไม่ว่าใครที่เห็นเป็นต้องขนลุกซู่ เมื่อพบกับวินาทีที่แกะหลายตัวกำลังเดินเป็นวงกลม เหมือนกำลังทำพิธีในฟาร์มแห่งหนึ่งที่มองโกเลีย และจะยิ่งประหลาดใจไปอีก เมื่อรู้ว่าพวกมันเดินแบบนี้นานกว่าสิบวัน โดยไม่พักผ่อน เจ้าของฟาร์ม และคนที่เห็นพากันคิดไปต่างๆนานา บางก็เชื่อว่าพวกมันกำลังเข้าสู่วังวนแห่งความตาย แบบที่มดทำ หรืออาจติดเชื้อจากแบคทีเรียที่ส่งผลต่อสมองซีกหนึ่งก็ได้ ยังไงก็ตาม นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์พิวรีสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการที่พวกมันถูกขังในคอกนานจนหงุดหงิด และเริ่มเดินเป็นวงกลมก็ได้ แต่สิ่งที่ยังเป็นปริศนาอยู่ก็คือ แกะวงนี้ไม่ได้มีแค่ในฟาร์มเดียวกัน แต่มาจากที่อื่น แล้วร่วมจอยด้วยนะสิ สงสัยต้องใช้บริการยานทิพย์ซะแล้วละมั้ง หลุมเอเลี่ยน เรื่องลี้ลับใต้ทะเลเป็นสิ่งที่มีมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ ไม่เชื่อก็ดูหลุมปริศนาบนพื้นมหาสมุทรนี้ที่ลูกเรือ Oceanos Explorer ของทางโนอาพบเห็นได้เลย หลุมพวกนี้ถูกพบบนพื้นมหาสมุทรแอตแลนติกที่ระดับความลึก สองพันสี่ร้อย เมตร อย่าว่าแต่เราเลยค่ะ ที่สงสัยว่ามันคืออะไร นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังงง เพราะมันมีลักษณะเป็นรูเล็กๆ มีระยะห่างเท่ากันเป๊ะ แน่นอนว่าหลังจากภาพนี้หลุดออกไปบนอินเทอร์เน็ต หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาทำนองว่าอาจเป็นฝีมือของเอเลี่ยนไปอีกแน่ ยังไงก็ตาม มีความเห็นบางส่วนว่าน่าจะถูกทำขึ้นโดยเครื่องมือขุดเจาะของมนุษย์ ซึ่งบางทีอาจเป็นหลุมที่ฝังสายเคเบิลใต้ทะเล และถูกดึงขึ้นมาจนมีสภาพแบบนี้ก็ได้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย